แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้คืออะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแกะกล่องนี้เลยค่ะ กล่องสุ่มพิมรี่พายนะคะกล่องใหญ่มาก แค่ตัวใหญ่อยู่แล้วนะ ดูกล่อง ใหญ่มากๆเลย หนักมากด้วย โอเค มาแล้วนะคะ ใช้เวลารอไม่นานเนาะ สั่งไปประมาณช่วง ต้นเดือน วันนี้ 9 วันได้ เขาบอกว่า 9-10 วันเนาะจะได้นะคะ กล่องสุ่มมาแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะเลย คือรอบนี้เขาบอกว่าจะมีทองอยู่ข้างในเนาะ แต่ว่าที่ซื้อเนี่ย ความรู้สึกก็คือเหมือนเราลุ้นลอตเตอรี่อะเนาะ แบบว่าเวลา
เราซื้อหวยซื้ออะไรนะลอตเตอรี่อย่างเงี้ยก็ถ้าไม่ถูกก็คือไม่ได้ตังค์เลยนะคะ แต่อันนี้ก็แบบจ่ายไปก็ยังได้เป็นของกลับมานะคะ
ในนี้เขาบอกจะใส่ทองไปด้วยนะ แต่ว่าตื่นเต้นนะขอให้ได้แล้วกันนะ เนี่ย นี่ มีอะไรอยู่ในนี้ เดี๋ยวนะ เอาของชิ้นใหญ่ก่อนแล้วกัน ได้หมอนนะคะ เอ่ย อ๋อเป็น อันนี้คือขนมเยลลี่ <laughs> ในหมอน ในขนมเยลลี่ เนาะ อันนี้คือ ชุดนอนนะ มีหมอน มีอะไรอีก ไม้แขวนเสื้อ ผลไม้กระป๋องอยู่ข้างใน ขนม รสช็อกโกแลต ขนม อูด้ง หมูสับ ข้าวแกงพะแนงไก่ ไมโครโฟน อะไรอะ ซึมเร็วแห้งง่าย แผ่นรองซับนะคะ มีอะไรอีก อันนี้คืออะไรอ่ะ ถุงผ้าทรงย่าม ฉันใช้ถุงผ้าเหรอ เข้ากับชุดมาก แปรงสีฟัน ได้ใช้ช้อนส้อมตะเกียบ สาหร่าย ขนมถั่ว ขนมถั่ว2ห่อ ก็แมส2ห่อ ใบเสร็จ หมด ไม่ได้ของอ่ะ แต่ของก็เยอะแล้วนะ 1,248 บาท ไปแล้วนะจ๊ะ คงใหญ่มาก บ๊ายบาย ผิดหวังนิดนึง